สามเทคนิคปั้นมือใหม่ TikTok ให้มีคลิปล้านวิวค่ะ ใครเป็นมือใหม่ TikTok ต้องฟังเลย เป็นมือเก่าแต่ไม่เคยได้คลิปล้านวิวก็ต้องมาฟัง ถ้าคุณไม่รู้ คุณอาจจะพลาดการมีคลิปล้านวิวไปตลอดกาล แล้วมันเกิดอะไรขึ้น มันก็จะมีแต่คลิปหลักสิบวิว มีคนมาพูดกับโค้ชเยียว่าโหคลิปอยู่หลักสิบ เก้าสิบวิวแบบเนี้ยแช่อยู่ที่ร้อยกว่าวิวนานมาก จะเป็นปีอยู่แล้ว อันตรายมากๆนะคะ ระหว่างหลักร้อยกับหลักล้านเนี่ยคือคุณยังไม่เข้าใจ สาม เทคนิคนี้ คน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ก็พลาดไป เพราะว่าไม่รู้ สาม เทคนิควันนี้ จะไม่มีใครบอกคุณเด็ดขาด โค้ชเยียเนี่ยนำมาจากต่างประเทศ ศึกษามาเลยนะคะว่าที่อเมริกาเนี่ยเขาทำกันยังไงบ้าง เขาเล่น TikTok ก่อนเราใช่ไหม เขาก็จะมีเทคนิคเยอะแยะก็มาทดลองเองจนได้ผู้ติดตามหนึ่งล้านสามแสนคนก็จะมาคายตะขาบให้กับพวกเราเอาไปทำคลิปล้านวิว อยากได้ไหมคะ อยากรู้กันแล้วใช่ไหม มันเป็นเรื่องของพาดหัวค่ะ พาดหัวก็เหมือนกับปกหนังสือเนี่ยแหละ เวลาที่เราอ่ะดูปกหนังสือแล้วไม่โดนใจอ่ะเราก็จะไม่เปิดไปดูข้างในใช่ไหมคะ เหมือนกันถ้าคลิปของคุณพาดหัวไม่ดึงดูด ไม่สามารถแบบน็อกสายตาเขาได้อ่ะเขาก็จะปัดเลื่อนหนีไป พาดหัวนะคะ เป็นตัววัดเลยว่าเขาจะหยุดดูคลิปคุณหรือเปล่า แล้วจะทำยังไงให้พาดหัวเนี่ยดึงคนมาดูคลิปเราได้ ข้อที่หนึ่งค่ะ คุณจะต้องเสพพาดหัวแบบเยอะมากๆ คือเสพแบบบ้าคลั่งเลยอะทำคลิปแนวไหนคุณก็ต้องไปเสพดูว่าคลิปที่ได้ล้านวิวเขาพาดหัวยังไงกันบ้าง ข้อที่สอง จดเป็นคัมภีร์ของตัวเองค่ะ โค้ชเยียนะคะ จดนะมากกว่า ห้าร้อย หัวข้อเทพๆ แต่ละหัวข้อเนี่ยหนึ่งล้านวิว อ้าวโค้ชเยียก็จดไว้เลยว่ามันเป็น pattern เนี้ยแหละ จนได้คัมภีร์ลับมาเนาะ แค่ใช้ pattern เนี้ย ถ้าเราเปลี่ยนบางคำอะเราเอาคำที่เราอยากใส่ใส่เข้าไปอะใช้ pattern เดิมก็ดึงดูดคนเข้ามาได้ เพราะว่ามันเป็นข้อที่สามค่ะ เป็นจิตวิทยา จิตวิทยาหมายความว่าอะไร ถ้าเกิดเราใช้ประโยคนี้กับใครเขาก็จะรู้สึกสนใจขึ้นมาทันที จิตวิทยาดึงดูดความสนใจจากคน ประโยคพวกนี้ต้องเป็นประโยคที่เป็นจิตวิทยาดึงดูดความสนใจด้วย เช่นเรื่องอะไรดึงดูดความสนใจคนได้ความลับค่ะ หลังบ้านเขาทำธุรกิจกันยังไง ก็จะอยากรู้ละว่าคนที่แบบว่าขายของเก่งๆในออนไลน์เนี่ยเขาหลังบ้านเขาทำอะไรบ้าง มีทีมทำอะไรกันบ้าง เรื่องของเทรนด์ตอนนี้กระแสมันมาอะไรบ้าง เทรนด์การแต่งหน้า เทรนด์การแต่งตัว เทรนด์เพลง การเต้น เทรนด์ความรู้ใหม่ๆ ความแปลกใหม่ค่ะ คือไม่เคยเห็นมาก่อน คนใน TikTok เขาเสพความแปลกใหม่ด้วย เมื่อไหร่ก็ตามที่มีความแปลกใหม่จะดึงดูดความสนใจของคนใน TikTok ได้ทันที แล้วก็หัวข้อตลกตลกใน TikTok นะคะ ชอบความสนุกบวกสาระด้วย หัวข้อของเรานะทำยังไงให้มีความตลกบวกกับสาระอ่าเป็นโจทย์ที่น่าท้าทายมาก ทั้งหมดนี้โค้ชเยียนะคะ ได้ทำเป็นคัมภีร์ อยากจะแบ่งปันให้กับคนที่อยากจะทำคลิปล้านวิวใน TikTok เอา pattern ห้า ร้อยเก้าสิบเก้า pattern เนี่ยไปก๊อปแล้วก็ใส่คำที่เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับช่องของคุณอะใส่เข้าไปได้เลย รับรองว่าคุณเนี่ยจะสามารถทำคลิปล้านวิวได้เลย ไม่ต้องไปเสพเอง ไม่ต้องจดคัมภีร์จนมือหงิก แล้วก็ไม่ต้องไปเรียนจิตวิทยาดึงดูดความสนใจ เพราะทั้งหมดนี้เนี่ยรวบรวมมาเป็นคัมภีร์ให้แล้ว โปรโมชั่นพิเศษมากๆ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ตกหัวข้อละ หนึ่ง บาทเองนะ ไม่ต้องไปเสียเวลานะคะ ลองผิดลองถูก ลองถูกอย่างเดียวโค้ชเยียทำมาเป็นคัมภีร์ให้แล้ว ใครสนใจนะคะ ก่อนที่ราคาจะปรับขึ้นทัก Line แอดแอดโค้ชเยียไปได้เลยค่ะ